ปีนี้บอสจะทำของขวัญให้กับน้องเป็น จตุคามรามเทพ ขอวาดโครงหน้าก่อน จะแบบไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาไปดึงเป็นภาพสามมิติ แบบนี้เลยนี่ เราได้ใส่โลโก้ของ BossTuaLek Channel ลงไป เริ่มต้นฉีดชิ้นงานจริงๆแล้วฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเสีย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยน่ารัก แล้วในกล้องก็คือไม่เห็นมั้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง บอสตัวเล็ก Channel และวันนี้เราจะมาทำ อะไรวะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆมหาลัยเนี่ยเริ่มรับปริญญาเนาะ ซึ่งมหาลัยที่บอสจบมาแล้วก็กำลังจะรับปริญญาอยู่ในตอนนี้ก็คือที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะ ซึ่งปีนี้มีน้องที่อยู่ในสายรหัสของบอสเนี่ยรับปริญญาทั้งหมดสามคนครับ เรียกว่าเรียนจบเลยกัน และธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไปของเราเนาะ เราก็จะชอบเอาของขวัญของอะไรอย่างเงี้ยไปให้กับ บัณฑิตที่จบในปีนั้นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องอะไรของเรา ซึ่งทุกปีก็จะต้องมาคิดว่าจะให้อะไรดีวะอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะคิดไม่ค่อยออก แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่รู้จะซื้อของอะไรไปให้อ่ะ แบบซื้อไปก็กลัวว่ามันจะไปซ้ำใครหรือว่ากลัวเขาไม่ได้ใช้อีกอ่ะ ก็เลยคิดว่าจะทำของขวัญรับปริญญาขึ้นมาเอง ให้เป็นของที่ น่าจดจำ อาจจะไม่ต้องแบบว่ามีประโยชน์ใช้สอยอะไรเลย เน้นเป็นตำนานน่าจดจำ ฝังใจต้องเก็บไว้ตลอดกาล <laughs> บอสก็เลยคิดว่าปีนี้บอสจะทำของขวัญให้กับน้องเป็น จตุคามรามเทพ คิดว่าจะทำเป็นเหรียญที่เป็นหน้าน้องแต่ละคนเป็นเหรียญใหญ่ๆเหมือนจตุคามอ่ะเออแบบที่เทียบกับจตุคามเพราะว่าเป็น feel ประมาณนั้นแล้วเป็นเหรียญใหญ่ๆแล้วก็ห้อยคอทำเป็นหน้าของน้องเองเลย ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ารัก โดดเด่นน่าจดจำ และเป็นตำนาน <laughs> เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ ซึ่งการทำเหรียญอันเนี้ยบอสก็คิดว่าน่าจะใช้เครื่อง three D Print ที่อยู่ข้างหลังเนี้ยในการ ขึ้นรูปของเหรียญขึ้นมาเนาะมันจะได้แบบว่าเป็นเหรียญที่มีมิติอะไรอย่างงี้ก็สะดวกดีด้วยแหละที่จริงอะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวก่อนอื่นบอสเอารูปของน้องเข้ามาใส่กัน เออแล้วก็สิ่งที่จะทำก็คือก็แค่ดราฟแหละฮะก็คงทำเป็นลายเส้นที่ไม่ได้ละเอียดอะไรมากเพราะว่าเราก็อยากจะ เอาไปทำเป็นเอ่อ ทรี ดี เนาะโอ้พูดไม่รู้เรื่อง ขอวาดโครงหน้าก่อน ขอโทษน้องด้วยนะฮะแต่ว่ารูปนี้ก็ดูไม่ออกหรอกว่าเป็นน้องอะไร ถ้าใครงงว่ามันจะไปเป็นยังไงต่อไปก็ก็บอกก็งงเหมือนกัน ก็รูปนี้เนาะเป็นพิธีศีลจุ่มก็เป็นหนึ่งในประเพณีการรับน้องของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะสงสารน้อง <laughs> แต่ว่าก็ไม่หยุดแกล้งน้องนะ ได้ละคนหนึ่งของเสียเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไปทำของน้องคนอื่นๆกัน โอเคและนี่ก็คือกราฟิกที่เราแปลงมาจากรูปถ่ายของน้องๆเมื่อกี้เนาะ ก็เป็นประมาณนี้แหละก็จะแบบไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาไปดึงเป็นภาพสามมิติโอเคครับนี่คือโปรแกรมสามมิติเนาะทุกคนเอาหนาประมาณแปดมิลแล้วกันเจ้าตัวเหรียญที่เราขึ้นมาเนี้ยบอสจะกัดลงไปให้มันเป็น แบบนี้เลยนี่นี่มันก็จะเป็นเหรียญที่ ถูกกัดลงมาเป็นหน้าของ น้องเสีย <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นเหรียญทั้งสามอันเสร็จแล้วก็คือนี่เลยทุกคนอันนี้เป็นน้องเสียน้องพลีนและอะไรน้องโปโล นี่นี่พอพลิกดูด้านหลังเราได้ใส่โลโก้ของ BossTuaLek Channel ลงไป <laughs> ก็ประมาณนี้แหละเนี่ยน่ารักเนาะน่ารักไหม น่ารัก โอเคครับตอนนี้ไฟล์สามมิติของเหรียญทั้งสามอันอยู่ใน เอส ดี card อันนี้แล้วเนาะที่จริงเป็น micro เอส ดี เนาะเออพูดถึง micro เอส ดี ก็ถ้าใครอยากรู้ว่า <laughs> ข้างในเป็นยังไงทำงานยังไงสามารถไปดูแกะของ อี พี ล่าสุดได้เนาะทุกคนบอสแกะไว้แล้วอธิบายไว้อย่างละเอียดมากเลยเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าเอ่อ เอส ดี card เสียบเข้ามาใน เครื่องปริ้นสามมิติของเราต้องใส่ด้านไหนนะลืมไม่ได้ใช้นานมากทุกคน ก็จะมาบอกนิดนึงเมื่อกี้บอสเอาเอ่อไฟล์สามมิติใส่เข้าไปในโปรแกรมของเครื่องปริ้นสามมิติเนี่ยมันก็ generate ออกมาได้ประมาณเอ่อชิ้นหนึ่งอะใช้เวลาพิมพ์ประมาณสองชั่วโมงเนาะประมาณสองชั่วโมงนิดๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราน่าจะทำปริ้นสิ่งนี้ออกมาไม่เสร็จเดี๋ยวพอสั่งปริ้นจะให้ทุกคนดูแป๊บนึงแล้วเราจะตัดไปตอนที่ชิ้นงานเสร็จแล้วก็คือน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งเลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวก่อนที่จะสั่งเจ้าเครื่องนี้ปริ้นเดี๋ยวบอสจะไปเอากล่องอะคริลิกมาครอบไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เปิดแอร์เนาะแล้วมันมีความเย็นถ้ามันมาเจอกับความร้อนเนี่ยมันอาจจะทำให้ชิ้นงาน มันผิดรูปผิดทรงได้โอเค อันนี้ก็ <laughs> เป็นกล่องอะคริลิกที่บอสไปสั่งมาจากวงเวียนยี่สิบสองเนาะถ้าใครเอ่ออยากรู้เรื่องวงเวียนยี่สิบสองว่าทำกล่องอะคริลิกอะไรยังไงก็สามารถไปดูได้ที่คลิปด้านบนนี้อีก <laughs> ขายเก่งปะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสั่งปริ้นกันแล้วเนาะนี่เนาะตอนนี้เรามีน้องโปโรพอลลีนและน้องเสีย ก็เดี๋ยวลองปริ้นน้องโปโลออกมาก่อน ตอนนี้สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือเจ้าเครื่องปริ้นนะกำลังเอ่อเช็คเซนเซอร์ต่างๆว่าตำแหน่งอะไรพวกนี้ถูกต้องไหม เนาะก่อนที่มันจะทำการปริ้นมันจะได้ไม่มีการ error เกิดขึ้น นี่ตอนนี้น้องกำลัง ฉีดพลาสติก test ข้างล่างนะฮะและอันนี้ก็คือการเริ่มต้นฉีดชิ้นงานจริงๆนะฮะชิ้นงานของเราเป็นวงกลมเนาะตอนนี้น้องก็เลยจะฉีดวงกลมขึ้นมาก่อนโดยที่น้องจะเริ่มฉีดจากขอบด้านนอกก่อนเนาะนี่ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมตรงกลางนี่เป็นเป็นโลโก้ของเราเนาะเวลาที่น้องพิมพ์อ่ะน้องจะวาดเส้นขอบก่อนก่อนที่จะถมด้านในให้เต็มเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่มันค่อยๆพิมพ์ก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นเนาะ ก็ตอนนี้เราพิมพ์เหรียญทั้งสามเหรียญครบแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราแกะเหรียญสุดท้ายออกมาก่อนก็เนี่ยงานมันก็จะถูกปริ้นลงบนเพลทโลหะ something วิธีแกะก็ง่ายดายก็คือการบิดฟรึบก็จะหลุดออกมาเลยเออโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพชิ้นงานของเราเนาะพอตอนนี้เราก็พิมพ์ออกมาครบทั้งสามอันแล้วเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนเนาะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเรียบเนียนเนียบกริบมากเลยเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นส่วนที่เป็นด้านล่างเนาะเราพิมพ์ลงไปบนแผ่นโลหะเมื่อกี้ซึ่งมันค่อนข้างเรียบมันก็เลยทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนเมื่อเทียบกับด้านหน้าที่มันแบบพิมพ์ลงบนอากาศอ่ะมันก็เลยจะมีผิวที่ค่อนข้างจะขรุขระก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาขัดแต่งหน้าน้องๆให้มันเรียบเนียนนิดนึงที่จริงถ้าปริ้นด้านนี้ลงไปอาจจะเรียบเนาะแต่เราเอาโลโก้เราสวยดีกว่า เร็วปะ เดี๋ยวเราจะมาทำการศัลยกรรมหน้าน้องๆที่มีตะปุ่มตะป่ำให้เรียบเนียน อันนี้เป็นเครื่องเจียแบบพกพาเนาะเนี่ยพอมันเหมือนสว่านนะพอเรากดแล้วมันก็จะ ไม่เกิดอะไรขึ้น ลืมใส่ถ่าน หมุน เออ ได้ยินเสียงปะ เหมือนเครื่องสั่น <laughs> คิดดีไม่ได้เลย ดีขึ้นมานิดนึง นิดนึงที่แปลว่า <laughs> นิดนึงจริงๆมาต่อที่หน้าน้องอีกคนนึงไปค่ะ พอแล้วล่ะ เดี๋ยวกระดาษทรายรูปอีกนิดนึงก็น่าจะโอเค โอเค โอ้ฝุ่นมันจะเยอะเต็มห้องไปหมดเลยไหมนะไม่เคยทำในห้องเลย โอเคเดี๋ยวบอสไปขัดก่อนแล้วเดี๋ยว เราไปพ่นสีกันว่าจะเป็นยังไง มาพ่นสีกัน <laughs> โอเคแล้วเราก็จะวางน้องๆลงไป นี่เราพ่นอยู่ข้างๆกับเอ่ม น้องสนหิมะ ด่างแดง <laughs> ด่างแดงจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้จะแห้งตาย และนี่ก็คือสเปรย์ รองพื้น กบรอยก็จะช่วยให้ชิ้นงานเราเรียบเนียนขึ้นนิดหนึ่ง และเราจะทำการ พ่นสเปรย์ ลงบน ชิ้นงานของเรา ให้มัน มีความเรียบเนียนและ สวยงามโอเค เออ ก็สเปรย์นี้ก็จะช่วยกลบรอยเนาะหญ้าก็คงไม่เป็นสีขาวหรอก เห็นไหมทุกคนแบบว่าเนื้อสเปรย์มันจะ ซึมเข้าไปตามร่องอะไรพวกนี้แล้วมันก็จะช่วยอุดพวกรอยที่ไม่เรียบ เราจะเอาสิ่งนี้ไปพ่นสีจริง ได้แล้วเนาะ สีมันแบบติดแค่ข้างบนแล้วต้องเส้นสีขาวคือสีมันไม่ลงไปเฮ้ยแต่มันก็สวยดีนะเดี๋ยวเราพ่น บนพ่นล่างแล้วก็รอน้องแห้งแล้วก็เป็นอันจบที่จริงต้องพ่นเคลือบด้วยแต่ว่า ไม่ต้องพ่นหรอก ถามว่าทำไมต้องพูดเสียงเบาคือ เกรงใจข้างบ้านข้างบ้านอยู่ข้างๆอะเมื่อกี้เขินนะไม่ใช่เกรงใจหรอก ตอนนี้ ชิ้นงานของเราก็เสร็จเกือบจะสมบูรณ์ <laughs> ถือว่าสมบูรณ์แล้วล่ะโอเคเราทำให้ดูประมาณนี้แล้วเดี๋ยวบอสจะไปเก็บงานต่อเนาะเนี่ยเราก็พ่นเป็นสีดำทั้งหน้าทั้งหลังแล้วเนี่ยตรงที่เป็นเส้นยุบเข้าไปสีก็จะไม่ค่อยติดทำให้มันแบบออกขาวๆนิดๆแต่ก็ดีอะมันทำให้แบบว่าลายมันก็มีความชัดขึ้น และสียังไม่แห้ง โอ้ยโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวบอสเก็บงานเองแล้วก็เดี๋ยวเราเอาของไปให้กับน้องๆกันเลยเนาะเพราะฉะนั้น ว้าไปวันงานเลยครับไป
ตอนนี้เราอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฮะและเราจะไปมอบของให้น้องๆของเรากัน
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเสีย มีของมาให้
ต้องแบบ react แรงๆป่ะ
ใส่ reaction
ต้อง react แรงๆเฮ้ย
ขอแบบเวอร์เวอร์ ยัง และนี่นะฮะ
โอ้ย
ยัง และนี่คือ โลโก้ตัวเองและอะไรฮะ
เอ้ย โอ้ ไฮโซเอ้ยนี่หน้าผมอ่ะ โคตรเท่ สุดยอด อะไรอ่ะทำหน้าให้เหมือนก่อนทำไงวะ
ว่างหรือเปล่า
ใส่
โปโล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกล้องเร็วน้องโปโลนะฮะ
สวัสดีค่ะโซซาวโซเชียลแซม
เฮ้ยทำเหมือนไม่เคยเห็น
และนี่คือของโปโลนะ
อุ้ย
อุ้ย
แค่นี้โอโลอย่างเหมือนเป็นไงเป็นไง โคตรพรีเมียม
แล้วในกล้องก็คือไม่เห็นปะ
มอบมง มอบเหรียญครับ ตบมือเต้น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 
พอลลีน
เอรา อีรา คุกกี้ จตุคาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รามเทพ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครอ่ะ
นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้น้องหายเงี้ย
ก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เอาของที่เราทำมาให้น้องๆแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะ แล้วถ้าใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครกด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในอนาคตเนาะ วันนี้ไปแล้วครับ เรามาพบกันใหม่กับบอสตัวเล็กในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย